อันนี้มีไว้ทำอะไร
อย่าโซนอย่าโซน
คุณโป๊ป
หรือว่าเอาไว้บินอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ถ้ามีต้องมีสองอันนะไม่ใช่เดียว
คนละเรื่องแล้วไม่มี
แต่ว่ามาบ้านเราเราต้องมีของต้อนรับนิดนึงค่ะ
ใช่ก็จะมีเมนูคู่บุพเพของ
อะไรหรอ
คุณแม่เกสรด้วยเป็นอะไรจ้าวันนี้
ใช่ค่ะนี่ค่ะขนมสัมปันนี
อ๋อ
นี่ซึ่งทางเราทำมาเป็นรูปดอกไม้
ทำไมต้องเป็นดอกไม้จ๊ะ
เพราะว่า
เพราะว่าในเรื่องเนี่ย เราใช้ดอกไม้เป็นตัวแทนของความรัก
ครับ
เป็นความหมายอะไรหลายๆอย่างครับในเรื่อง
ก็ไม่ว่าดอกไม้ดอกไหนถ้าเจอคุณเกสรก็เป็นดอกไม้ของเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ดอกไหนทุกดอกล้วนกลายเป็นดอกรัก
รัก
นี่ค่ะก็เลยมีนี้นะคะเราต้อนรับทุกคนที่มาที่เรือนของเราค่ะ
ต้อนรับหมายความว่าก็ต้องมีแจก
ใช่
เหรอแจกเลยไหมแจกเลยไหม
มีแจกใช่ค่ะ
นะฮะเก็บภาพก่อนเก็บภาพก่อนนะเก็บภาพสวยๆก่อนเดี๋ยวเราจะมีขนมสัมปันนีนะครับแจกให้กับแฟนๆทุกๆคนด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขนมสัมปันนีเนี่ยนะครับคุณโป๊ปคุณเวลาจะเดินแจกทุกท่านเลยนะฮะเดี๋ยวจะมีรูททางเดินนะครับเจอแฟนๆทุกคนแน่นอน เดี๋ยวฝากพูดคุยดีกว่าถ้าเผื่อว่าพูดถึงดอกไม้เนี่ยเอาแก๊งนี้ดีกว่าถ้าดอกไม้ที่คุณโป๊ปบอกเนี่ยถ้าขนมสัมปันนีเป็นดอกไม้อยากให้เป็นดอกอะไร เอาแบบสำหรับคู่นี้นะบอกสำหรับคู่นี้เป็นดอกอะไรดีจ๊ะ ดอกไม้ถ้าให้เหมาะกับคู่นี้ ดอกรักทำไมอะจ๊ะ เพราะคู่นี้น่ารัก เป็นดอกรักนะครับถ้าเปรียบเทียบดอกไม้ให้เหมาะสมกับคู่นี้เป็นดอกอะไรดีจ๊ะ
ใครคะนั่นใครกันคะอยู่ในเรา
ดอกปาริชาติดอกดาหลาโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวคุณโป๊ปคุณเวลาจะผ่านทางนี้มาผ่านทางนี้มาผ่านทางนี้มานะครับมอบขนมครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ ได้ครับผมตอนนี้เดี๋ยวเส้นทางนี้เลยนะครับเดี๋ยวคุณโป๊ปคุณเวลาจะมาแจกขนมสัมปันนีนะฮะ
กำ
โอเค
ลังจะทำ action เลย
ค่อยๆเดิน
จับเลยก่อน
ป้อนไงป้อนป้อนกล้อง ป้อนกล้อง
ความหวานจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลา 18:30 น.ชมภาพยนตร์แบบ Exclusive เลยนะฮะเดี๋ยวจะมีนะเดินผ่านตรงนี้
ทำอะไรครับ
นะแจกขนมให้กับแฟนๆนะครับ
ได้ค่ะ
อ่า
นะเดิน
อ๋อเราเดินไปข้างนอกใช่ไหม
ตามรูทเลยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ ดีคิดถึงคิดถึงนะ โอเค เดี๋ยวคุณโป๊ปก่อน คุณโป๊ปอยู่ไหนคุณโป๊ป
มาเกี่ยวกับเจ้าเมื่อกี้
ฝากแฟนคนด้านหลังนี้ก็ได้
ตอนนี้แม่เกสรนี่นำแจกมาก่อนแล้วนะพ่อพบไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
ส่งต่อกัน ส่งต่อกัน ค่ะขอโทษค่ะ พี่พบเราอยู่ไหน
มีพบกำลังจะมาครับพี่พบ
ถ้าผมเจ้า
ติดอยู่
เชิญนั่งแล้วยังเป็นลูกชุบอยู่ไหมคะ
ไม่สน ได้ยัง ได้ยังเราได้แล้วนะ ได้แล้วได้แล้ว
แลกกันนะคะแลกกัน
ข้าช่วย
แม่สาวๆเราช่วยเชียร์นะ สาวๆช่วยเชียร์นะเอาไม่เอาแล้วเหรอคะ
ไม่ ข้าเทคแคร์กระแทกใจไง
เจ้าขโมยหนังเจ้าขโมยหนัง ได้แล้ว
โอ้ยขนมของภาพยนตร์ขายดีมาก
ส่งให้คนด้านหลังด้วยหน่อย
ขอบคุณมากเลยนะรอพี่โป๊ปแล้วก็คุณเบลฉลองอยู่ อยากให้ชมภาพยนตร์เยอะๆนะทุกคนนะแล้วก็ ดู ด้วย เพราะกรุณาส่งของขวดจากอะไรก็ได้ครับ ที่ ผู้หอประชุมศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตนะครับเนรมิตพื้นที่ตรงนี้ให้กับเรามายาวนานเลย นะครับก็ใช้บริการ มีการโปรโมทนะฮะที่ไทยกับน้องๆหนูๆที่นี่ด้วยนะครับที่โรงเรียนแล้วก็อาหารขนมหวานก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะขอบคุณทาง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตมากๆครับ เรา
พอดีไม่มีผู้ชาย
ขอจากทุกซุ้มกลับบ้านได้ไหมคะ
น่าทานมากเนาะ
เนาะ
จากที่เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับกับขนมนี่คือสุดยอดระดับประเทศหมดเลยนะน้องเบลล่าครับ
มันหลากหลายมากเลยอะค่ะแล้วแบบแค่ ของหวานในของหวานก็ยังมีแบบเป็น น้ำเป็นแห้งมัน adapt ได้หลายอย่างมากเลยไม่น่าเชื่อว่าแบบขนมแห้งๆอันนั้นก็มีกะทินะแล้วมันทำให้แบบเออรสชาติมันกลมกล่อมได้อะ
แล้วก็ ครับ คือกัดเข้าไปแล้วมันนะมันจะไปแบบ
เนาะมันนัว
ฉ่ำในปากเลยนะ
ใช่ ค่ะ
ต้องลองครับต้องลองขออีกสักหนึ่งช็อตผมมีได้รับข้อมูลนี้มาผมชอบ dialogue นี้มาก dialogue นี้เนี่ยเห็นว่าไม่มีในภาพยนตร์นะฮะแต่ว่าผมจะอ่านนำให้ทั้งคู่ได้ทำอารมณ์
ค่ะ
พร้อมกับโชว์ acting ตรงนี้ให้แฟนๆได้เห็นได้อินกัน เพื่อเป็นการบิวก่อนไปดูภาพยนตร์นะครับในค่ำคืนนี้นะได้นะฮะดูนะทำอารมณ์ดีๆนะครับบทมันมีอยู่ว่าทุกคนอินตามผมไปแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็พบพูด ที่จะเดินเคียงข้างอเจ้า ฟังดีๆนะ ฝนจะตกแดดจะออกก็พร้อมกางร่มปกป้องอเจ้าทุกคราไปนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้คุณโป๊ปฟังแล้วอินจินตนาการดีๆและสื่ออารมณ์ออกมานะฮะ music มาครับขอซึ้งๆเลยครับ
ข้าขออีกทีได้หรือไม่ของเจ้าเนี่ย
ปะโถ
ข้า
คนกลาง
มัน
คนกลางร่มคือกลางเกอร์เลยค่ะ
เอาอุปกรณ์มานะครับฟังดีๆนะฮะพี่จักเดินเคียงข้างอเจ้า
นะ
จะฝนตก
จะฝนตก
แดดออกพร้อมกับปกป้องเจ้าทุกคราไป
ข้าจะเดิน
อุ๊ยฝนตกค่ะคุณพี่
ให้แกสอน
อุ๊ยแดดออกแล้วค่ะคุณพี่
ให้แกสอนให้แกสอนอยู่นิ่งๆก่อนข้าจำบทไม่ได้
โอเคค่ะ
พี่จะเดินเคียงข้างเจ้า
พี่จะเดิ นเคียงข้างเอาเจ้า
ถึงแม้ฝนจะตก
ถึงแม้ฝนจะตก
แดดจะออก
แดดจะออก
ก็พร้อมที่จะปกป้องอเจ้า
ข้าก็พร้อมที่จะปกป้องอเจ้า
ทุกคราไป
ทุกคราไป
ส่งสายตาหวานใส่กันครับ
คุณพี่คะ
จ๋า
เราอยู่ indoor ไม่ใช่หรอคะ
ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ
โอ้ย
เหรอ
ทั้งหมดนี้นี่นะครับ
เผื่อว่าข้างบนเขาเอาน้ำอะไรสาดลงมา
คุณพี่ อุ๊ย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 อันนี้อะไรเนี่ยอุ๊ย
เฮ้ยยังไงอะ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อะไรอะ
นี่ไง
บุพเพสันนิวาส2
ใช่กับเรียวไทยค่ะ
เรียวไทย
อันนี้เป็นร่ม
อ๋อ
Limited Edition
ใช
เหรอ่แล้วที่เห็นเรียงรายอยู่นี้ ทุกคนครับ
อันนี้ก็เป็นมีพร้อมลายเซ็นไหม
ใช่เช่นกัน
มีลาย
มีลาย
นี่มี
เซ็นด้วยนะ
เซ็นมีลายเซ็น
ลายเซ็นแล้วค่ะ
ทั้งหมดนี่นะครับมีจำนวนจำกัดเป็น Limited Edition แต่ที่ทำซีนให้เห็นตรงนี้เพราะเนื่องจากว่าทุกคันนี้เราจะมีการแจกนะครับให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมชมภาพยนตร์ในแบบ Exclusive เท่านั้นในโรงภาพยนตร์ด้วยนะ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง
ยัง
และเดี๋ยวเพื่อเป็นการเห็นชัดๆว่าลายเซ็นนี้แน่นอนนะครับเราจะเซ็นกันสดๆตรงเวทีอย่างนี้เลยนะครับ
ไปก่อนเลย
คุณบอลครับเดี๋ยวผมช่วยเซ็นลายเซ็นกันสดๆตรงนี้เลยเพื่อยืนยันว่าเราเซ็นจริงแจกจริง
เอาเหรอ มา
นี่
นี่เป็นอีกหนึ่งซีนหวานที่เราจะได้เจอกันในโรงภาพยนตร์แน่นอนนะ
ทำไม มีอะไร
เรื่องแบบนี้ก็ต้องโต้ตอบกลับไปนะฮะ
อ่า ค่ะ
นี่โชว์ก่อน
วิธีการแจกร่มนะครับทั้งหมดน่าจะมีประมาณ 6 7 นี่อีกหนึ่งคันเป็น 8 คันใช่ไหม
แปดค่ะ
8 คันตรงนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับอาจจะบินล่อนลงมาจากหลังคา
เสียงดังสิ่งนี้เนาะ
ตกที่นั่งใครก็เอาไป ไม่เอาใช่ไหมอยู่ใต้เก้าอี้ คว้ากันเอาไปหรือวิ่งไปแย่งหยิบเดี๋ยวไปลุ้นกันในโรงภาพยนตร์ครับ
ทำไมให้ทำอะไร ให้ข้าทำอะไร
บอกด้วยให้ทำอะไรจ๊ะ
ลงไปหา
ฮะ
อะไรนะ
อะไร อยากเป็นร่ม
อยากให้ล่ม
อยากเป็นร่ม
อ๋ออยากให้ล่ม
อ๋ออยากแม่อยากได้ร่ม
อยากได้ร่มเหรอ
ไม่อยากได้ร่ม
อยากได้ร่มมีกติกาค่ะ
ก็ไปลุ้นกันในโรงภาพยนตร์
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเอาละครับขอเพื่อนๆนะครับของเราทั้งสองคนนี้ช่วยฝากถึงแฟนๆหน่อยครับ ไม่ได้เจองานอบอุ่นแน่นๆแบบนี้มานานมากนะครับกับภาพยนตร์ล่าสุดของเราเชิญ
ครับ ก็ไม่ได้เจอแฟนมาเกือบ20 ปีแล้วครับ
นานไปค่ะ
นานไปเหรอ
นานไป
นานไปเนาะ
นาน
อุ้ย
เฮ้ยมีซาวด้วยเหรอ
โป๊ถ้าไม่เจอ20
ไม่ทราบ
ปีเรา60แล้วนะ เราไป60เลยนะเพื่อนยังไม่ถึง
สักประมาณ2 ปีประมาณสัก2 ปีตั้งแต่โควิดครับก็ ไม่ได้มาเจอแฟนเลยครับก็ยัง แฟนๆก็ยังมาต้อนรับผมกับเบลอยู่เหมือนเดิมก็ขอบคุณมากๆเลยครับซาบซึ้งใจมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
น้องเบลล่ะจ๊ะ
ค่ะยังไงก็ฝากนะคะภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส2ด้วยค่ะที่พวกเราเล่นแล้วก็ตั้งใจมากๆนะคะหวังว่าหนังเรื่องนี้นะคะจะสร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะคะ
ครับ
ค่ะฝากด้วยค่ะขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
น่ารักมากทั้งคู่เลยนะฮะเอาละครับเดี๋ยวจะมีการถ่ายภาพนะครับเป็นที่ระลึกกันด้วยนะครับจากผู้บริหารนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนของเรานะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะครับบนเวทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตจัดเวทีสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวผมขอเดินมาอยู่ตรงนี้นะครับ อ้าวส่งเสียงเรียกพี่พบหน่อยแล้ว แม่เป็นแบบด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณนะครับ การถ่ายภาพนะครับ ครับผมการถ่ายภาพนะครับเราจะมีเป็นช็อตแรกขอ brand ambassador ของเราคู่นี้ก่อนนะครับ แบบนี้เลยยืนแบบนี้สวยๆเลยนะฮะ ยืนกลางนะครับ เรามีอยู่หลายช็อตมากนะฮะอีกช็อตหนึ่งนะครับขอ คุณโป๊ปแล้วก็คุณเบลล่านะครับถอด face shield เราสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆครับ ขอเราสแมัครก่อนนิดนึงนะจ๊ะเดี๋ยวทีมงานนะครับฝากดูไอสแมัครของน้องๆด้วยครับ แหมพอไม่มีอะไรบังแล้ว นะ หล่อมากนะสวยมากนะ โอเคนะฮะเอาช็อตต่อมานะครับช็อตที่2นะครับ เป็นหน้าแบบว่าใสๆหล่อๆสวยๆกันเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ต้องขออนุญาตทุกคนนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ถ้ามี face shield จะมีกับการหักเหของแสงสะท้อนก็จะได้ภาพที่ ไม่สวยงามเท่าไหร่นะฮะนี่เป็นภาพสวยๆหล่อๆกันเต็มที่ไปเลยครับ ผมเรียนจากตรงไหนไม่ภาพยังไม่ได้ภาพยกมือได้นะครับโอเคอีกหนึ่งกล้องนะครับสองกล้อง ฝั่งนี้ที่บอกยังไม่ได้ โอเคขอบคุณพี่สื่อมวลชนมากๆเลยนะครับที่มาดูแลพวกเราในวันนี้ ครบไหมจ๊ะนี่ช็อตที่1นะครับ ช็อตที่2นะครับเดี๋ยวมี product นะครับให้ ทั้งคู่ได้ถือแล้วก็เซ็นด้วย นะฮะเซ็นที่ product ก่อนแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ เราสามารถที่จะซื้อ อาหารข้าวหวานนะครับอร่อยอร่อยชิมก่อนจะขึ้นไปชมที่โรงภาพยนตร์ได้นะครับแล้วก็จะมีสถาบันต่างๆมากมายนะครับระดับประเทศเลยให้พวกเราได้ ลิ้มชิมรสกันนะครับเป็นเสน่ห์แท้แห่งรสไทย วันนี้ขออัปเดตนะครับโรงภาพยนตร์ที่เราจะขึ้นไปดูกันแบบ exclusive เลยนะครับจากเดิมนะครับที่นัดกันไว้ 18:30 น.ตอนนี้ ขอเป็น 19.00 นะครับ 19.00 เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเต็มอิ่มกับบรรยากาศตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปจะได้ไม่ต้องรีบนะครับรับประทานอาหารขนมกันก่อนได้ 19.00 นะครับโรงภาพยนตร์นะครับที่เรานัดหมายกันไว้นะฮะจะมี2โรงภาพยนตร์ด้วยกัน
คือตอนเนี้ยเหงื่อเริ่มออกแล้วเริ่มร้อน ปวดขามากเลยตอนนี้
นี่พี่ๆได้ภาพครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเชิญในช็อตต่อไปเลยนะครับช็อตต่อไปขอได้เชิญ2ท่านนะครับขอกราบเรียนเชิญคุณกาญจนาคุณาภรณ์ภัทรกุลครับท่านดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารกะทิขวดเรียลไทยโดยบริษัทไทยแอกริฟู้ดจำกัดมหาชนครับ และอีกหนึ่งท่านขอกราบเรียนเชิญคุณศศิวรรณนวลศรีครับ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายและการตลาดในประเทศกะทิขวดเรียลไทยโดยบริษัทไทยแอกริฟู้ดจำกัดมหาชนครับ ขออนุญาตนะครับบนเวทีเพื่อความสวยงามถอดแมสให้กับเราสักครู่หนึ่งครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเรามี แมสใหม่ให้กับทุกท่านเลยครับ ขอบคุณครับ
พอ ใช่นะ เขาเก็บโทรศัพท์เก็บมาเลย
ได้ส่งมาให้ที่ตั๋วออนไลน์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่ง2เว้น1นะครับเพื่อเป็นการดูแลความปลอดภัยตามมาตรฐานของการป้องกันโรคโควิด -19 ครับ และสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครได้ wristband แล้วในการชมภาพยนตร์อย่าเพิ่งแกะทิ้งนะฮะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าหลังจากชมภาพยนตร์เสร็จนะครับ wristband นี้สามารถนำไปแลก เป็น gift set อุ่นๆกลับไปรับประทานอาหารต่อที่บ้านได้นะครับเป็นแกงระแวงนะครับแบบเป็นเมนูสำเร็จรับประทานได้เลยนะฮะอุ่นๆกลับไปทานที่บ้านเลยครับ พี่สื่อมวลชนครบไหมครับ ยังนะฮะโอเคอีกหนึ่งท่านนะครับด้านหลังเลยครับ เดี๋ยวขอด้านหน้าก่อนนะจ๊ะ
ยกมือได้ไหมคะนี่ค่ะ
โอเคพี่ท่านไหนยังไม่ได้ภาพยกมือให้ผมเห็นนะครับ มีไหมครับ โอเคด้านหลังหนึ่งท่านนะครับที่เป็นเสื้อเชิ้ตนะฮะโอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับทั้งสี่ท่านยังอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะครับ
ต้องหันหน้าทางนู้น
<laughs>